ที่ครบเชื่อมั่นในตัวเอง ออกมาดีอยู่แล้ว พยายาม ให้เก่งขึ้นนะ ยอด
ดีใจ ตื่นเต้น พรุ่งนี้เจอกันช่องชีวา เอาขายของครับขายของ ขายของ พรุ่งนี้ไปขายของ มืออนก็อยู่นี่ของชีวาแถวบนก็อยู่ ไปกับพักอยู่นี่อยู่เคหะ เลยอันนี้สมุทรสาคร ไปมือมาไปอีก เดี๋ยววันที่ยี่สิบกับมาวัดปากปิ้งเดี๋ยวคอยเข้ามาเบิ่งอยู่ โอ้ยบนมันบ่ยากหรอกคนหลายนั่นหลาย
ก็ก็ดีตั้งแต่วันแรกแล้วก็
หลังจากลง
ใครเข้ากล้องนี้ดังทุกคน
ปลามด ปลามด
ใช่ครับ
นี่กลับแล้วบ่บานนี่ เจ้าพักอยู่ใส่บาน
มาน้ำกันบ่
โอ้ คนนึงอยู่ตลาดสอง
เออมีความน่ารักมีออร่าอะไรหลายๆอย่าง
มันบ่เมียนะ
และน้องก็จะดัง ร้อยละสาม คนดี ไปได้ดี
สามโมงเสาร์ด้วยแม่
อะไร โอเคนะ วันนี้ก็ดีใจคุณยายที่นานะรับขวัญแทน คุณยายนะครับ เวอร์ครับผมแล้วก็มีใครอีกครับเดี๋ยวจะประกาศ มาลัยรับขวัญหนูน้อยฮักแพงครับ ครับแฟนคลับที่ของสาวน้อยกำลังใจจาก แม่เอมมี่แม่เอมมี่ครับกำลังใจจากแม่เอมมี่แล้วก็ จากพี่อานนท์นี่พี่อานนท์พี่อานนท์นี่ครับ
ก็บอกเขาดีๆบอก
นี่ครับแล้วก็
บอมแปมมันอะไรเนี่ยบอก
เนี่ยอ่า
ฝากบอก
ครับผมนี่จาก
ฝากบอกบอมแปมเรา อาบน้ำน้ำมูเนี่ย
อ่านี่ก็จาก
ใช่ครับ
เอ่อมาลัยรับขวัญ
บอมแปม
หนูน้อยฮักแพงและอีกอันหนึ่งอันในเนี่ยของใครจ้า
ของอะไรบอมแปม
อันในก็
แม่บอมแปมมันพี่เลี้ยง
มานมานมือแรงแหกมาน
อ่ามันหมานอ่า
ว่า
ครับผมมานี่ นี่ครับกำลังใจจากแม่เอม
แรกแหก
พี่จังหน่อยกับ
มี่ ดีใจไหม
จังหน่อยกับว่าอาบน้ำเขาเลยไปแก่งอาบว่า
ดีใจเวทีหมอลำครั้งแรกใช่ไหม
มีหลายคน
ดีใจมากเลยนะ
นี่พอดีอันนั้นก็มา
ตั้งแต่
อ่า
ตั้งแต่เกิดมาเนาะเคยเคยหาเงินได้คืนหนึ่งหลายปานนี้บ่
ไม่ด้วย
ไม่เคยอันนี้ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมต่อไปน่ะจะได้เยอะกว่านี้ ต่อไปพี่เปาขอพรให้หนูได้เยอะ
อ่า
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
แต่หนูก็น่ารักใช่ไหม
ครับ
งั้นเรามาสัมภาษณ์ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณแม่หน่อย ดีใจกับคุณแม่น้องด้วยนะคุณแม่น้องน้องชื่ออะไรนะ
โอ้ยป้าบนปากกาท่าอยู่กับว่าบังไปเนาะ
ครับ
เออ เอากับยางไปทัวร์ไปจีบแล้วพอยังหมดก็ได้
เขากำลังสัมภาษณ์
มโนช่วง
ยางตำกล้องว่าอย่างนี้พี่น้องตายไปทัวร์ไปจีบนะ
ภูมิใจกับลูกสาวไหมขึ้นเวทีครั้งแรก
ยอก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 แล้วเรื่องไปไง
เป็นอะไรที่นะ
แม่แม่มายืนหนีเนี่ย
อ่าแม่ครับมา
กับลูกนะ
นี่คุณแม่ก็มาได้ดิพี่น้องคุณแม่ก็มามาคือกันครับ
แต่ขอโทษนะสวยครับ
คุณแม่ คุณแม่เงี้ยนี่ก็มา
พ่อหน้าตาดีแน่นอน
จะไหนเนี่ยพี่น้อง
แม่
เอา
คุณแม่คุณแม่บอกว่า เมื่อกี้ได้ถามกันแล้วว่าคุณแม่ว่าไปเบิ่งลูกสาวอยู่หน้าเวทีนี่ขนลุกแห้ง ไม่ได้คิดว่าลูกสาวสิได้ ขนาดนี้เนาะแม่เนาะ จากที่เขามาออดิชั่นมือแรกเนาะจนตอนนี้ไม่ได้คิดว่าสิได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ เพราะว่าน้องเคยบอกพี่เปาว่าอะไรรู้ไหม ว่าถ้าพอโจรับ หนูกับพ่อที่สีแบบ มาเดินสายได้ไหมจำได้ไหม ได้ไหมที่เราคุยกันอยู่ข้างเวทีวันแรก วันนี้ก็ความฝันเป็นจริงเราได้ยืนอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วแบบว่าอย่างเป็นทางการเนาะ อันนี้คืออย่างเป็นทางการที่พี่น้องไม่ใช่ว่าไม่ได้ว่าขึ้นมาออดิชั่นหรือว่าอะไรอันนี้คืออย่างเป็นทางการเลย เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วเป็นบอ นี่ไม่ได้ฟังพี่น้อง สาวน้อยลำเพลินโชว์
ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้า
อ่า ได้ไปดูคลิปช่องพี่บ้างไหม
ดูอยู่ค่ะ
คลิป
คลิปที่หนูร้องเพลงอันนั้นน่ะที่พี่อัดคลิปให้หนู
เออเออนั่นล่ะ
อยู่หลังเวทีจ้า
แม่อยู่หลังเวที แต่ยักวิวระบุได้หลายแล้วเด้ แต่ว่าเป็นแสนหรอบอก อันนั้นก็ อันนี้โหลด มีอีกมีอีกเครื่องหนึ่งกูเด้อยู่ในกระเป๋าบ่ได้ถือมาบ่มีมือถือมา
ประเด็นลูกน้องลูกน้องไปแล้ว
มาเป็นลูกน้องกูมากก็ไได้ใส่เขาพอดี แม่ อันนี้พักอยู่ตรงไหนลูก นั่งพักอยู่ตรงไหนเนี่ย
จ้า
นั่งพักอยู่ตรงไหนเต็นท์ไหน
อยู่กับพี่ปอมแปมจ้า
อ๋อ อยู่กับพี่ปอมแปม หนาวดิแม่มันนี่หนาวดิ
ค่ะ
แม่ก็หนาวมาแม่ลูก
มาตัวลูกจ้ะ
มาเนี่ยมากับไผ่มากับพี่พี่แอดมินบอก
แม่จ้ะ
อ๋อ รถแอดมินเนี่ย ไปกับรถแอดมิน
แต่พี่แปลกโก้แหละดูแลอยู่
อันนี้แม่มากับไผ่มากับพ่อบอก
แม่จ้ะ
ในละพ่ออยู่ไหนอ๋อนี่คุณพ่อ เห็นเพิ่นอวยพรให้ลูกสาวอยู่ในคลิปอยู่เบิงอยู่
ค่ะฝากด้วยเด้อค่ะฝาก
แม่ นั่นอันน้ำตาน้ำตาสิไหลน้ำอยู่อันนั่นน่ะเข้าใจความรู้สึก เพิ่นสิมาเฮ็ดงานเนาะ มาเฮ็ดงานหาเงิน ก็มาไปนี่อยู่นี่ก็ถือว่าเป็นพ่อพ่อแม่แม่เป็นครูบาอาจารย์ อันใดนั่นก็เรียนรู้เอาอันใดดีก็เรียนรู้น้ำเพิ่นเอาอันใดบ่ดีก็อย่าไปอย่าไปเลียนแบบเพิ่น มาอยู่นี่เนาะพี่น้องอันนั้นก็ถือว่าบอกสอนกันเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นลูกเป็นเต้าเนาะพี่น้อง ครับอันนี้ก็รุ่นลูกนี่นี่เพราะว่าแม่เพิ่นนี่ก็รุ่นรุ่นเดียวกันนะครับกับพี่เปา
มันเลิกมันเลิก
ถ้าได้กินเขาได้แม่ นั่งเครื่องมาจากขอนแก่นตั้งแต่บ่ายสี่โมง พ่อมาเกือบขึ้นห้านบ่ทันแต่งหน้าสามเพลง
ค่ะ
โอเคเอาไปพักก่อนนะ
บ่ลง
พี่น้องครับฝาก
เดี๋ยวแน่
เด้อ
อะไรบ้าง วิธีแก้ไขคือพลังหวานลงมาใช้เยอะตัดพลัง
หนาว
ที่เรามีมากมีเยอะมันเยอะเกินก็คือนาสิก
มันรวมไหม
เพราะฉะนั้นนาสิกเวลาเวลาลอง
ธรรมดาแล้วเขาก็เขาก็ไม่อยู่มันก็ถ้าได้มีดอกแต่ตอนนั้นก็ได้ก็มีเป็นของเจ้าของ
เดี๋ยวมืออื่นไปพ้อกันอยู่ของศิวา
คือมันดันไปแล้วมันจะกินแล้วคล้ายๆกับไม่ได้หันใจเลย
เลิกงานสาม
ไม่เป็นไรหนูเปลี่ยนวิธีใหม่ก็คือ